สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ช่วง Go World Class ในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมคะเรามาอยู่ที่มหาวิหารโพธินาถค่ะมหาวิหารแห่งนี้นับว่าเป็นมหาวิหารหรือว่าเป็นเจดีย์ที่ว่าใหญ่ที่สุดในเนปาลทีเดียวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าบนเจดีย์ที่นี่มีดวงตาที่เขาเชื่อกันว่าเป็นดวงตาที่เห็นธรรมของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะแล้วก็โดยรอบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นว่าผู้คนที่หน้าตาเนี่ยก็จะแปลกๆกันไปนะคะก็มีหน้าตาที่คล้ายๆชาวทิเบตจริงๆเพราะว่าเป็นชาวทิเบตที่อพยพกันมาเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ทีเดียวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญที่นี่ก็เป็นมรดกโลกนะคะของยูเนสโกนั่นเองคุณผู้ชมคะประเทศนี้ผู้คนเคร่งครัดในศาสนาค่อนข้างมากเราจะสังเกตได้ไปไหนก็จะเจอแต่วัดวาอารามและเจดีย์ที่สวยงามนะคะเดี๋ยวเราไปลองเดินดูกันว่าผู้คนเข้ามาที่นี่ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะมากมายมาเดินกันไปติดตามกันมาค่ะ สัปดาห์นี้เราออกจะไปในเส้นทางของศาสนานะคุณผู้ชมคะเราก็เป็นศาสนาที่ชาวพุทธเขานับถือกันละค่ะเจนก็อยากจะแนะนำให้รู้จักที่มีอยู่ในประเทศเนปาลนั่นคือมหาเจดีย์โพธินาถค่ะนั่นก็หมายถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของชาวพุทธนะคะแล้วก็เป็นสถูปที่ตั้งอยู่ห่างระหว่างกรุงกาฐมาณฑุไปทางทิศตะวันออกประมาณแปดกิโลเมตรค่ะโดยเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดของเนปาลเขานะคะชาวทิเบตเรียกกันว่าจารุงกาโซโซเดนค่ะ องค์เจดีย์ก็มีฐานเป็นรูปดอกบัวตูมนะคะมีศิลปะค่อนไปทางทิเบตเห็นได้ชัดเจนทีเดียวในการก่อสร้างสถูปนี้นะคะเขาก็จะอิงคติธรรมละค่ะคุณผู้ชมคะหรือว่าปริศนาธรรมมันทลานะคะอันเป็น ธรรมที่มีคติสอนทางพุทธศาสนาของแบบชาวทิเบตนั่นเองแหละค่ะ ส่วนบนเจดีย์นะคะก็เพ้นเป็นรูปดวงตาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมนะคะซึ่งทั้งสี่ทิศนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ให้ผู้คนทำดีกันละค่ะองค์การยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียนสถานที่แห่งนี้เป็นมรดกโลกด้วยละค่ะ เจดีย์ทรงโอความนี้นะคะสร้างจากคติธรรมความเชื่อที่ว่าการจำลองสวรรค์ชั้นอทูปธาตุที่สถิตอยู่นี้โดยมีดวงตาของพระไวโรจน์ประดิษฐานที่องค์บัลลังก์ของเจดีย์นี้ทางทิศเบื้องบนแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพของพระทิเบตนะคะที่คนทั่วไปก็ยืนแกว่งล้อมนพร้อมกับสวดมนต์จึงก็มองเห็นกันไปทั่วกันจากตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะนั้นถ้าอยู่จุดไหนก็จะจะเห็นด้วยแหละค่ะและถือว่าเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางจิตใจมากมายนะคะสำหรับชาวพุทธแล้วก็ชาวทิเบต รอบๆเจดีย์นี้นะคะก็มีกงล้อมนตราที่ว่านี้แหละค่ะหมุนอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะใครมาก็หมุนกันไปด้วยน้ำมือของผู้คนนะคะที่เขาศรัทธาโดยใช้วิธีการเดินขวาหมุนกงล้อนะคะจึงดูเหมือนว่าเป็นกงล้อตลอดชีวิตที่หมุนกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นกงล้อภาวนาที่มีชีวิตนั่นเอง กุสุมาอยากจะเล่าตรงนี้นิดนึงคุณผู้ชมขาก็คือเรื่องของกงล้อนี่แหละค่ะกงล้อเหล่านี้นะคะเขามีคำจารึกพระไตรปิฎกของชาวพุทธนะคะบันทึกไว้มีคำสอนบอกนะคะว่าในหนึ่งวงล้อเนี่ยโอ้สวดได้ทีเดียวถึง สี่หมื่น จบทีเดียวนะคะ ว่ากันว่านะคะก่อนที่คนทิเบตเนี่ยเขาจะออกไปทำงานเขาก็จะมาเดินทักษิณาเวียนขวาหมุนรอบกงล้อมนตราสักสามรอบค่ะพอตกเย็นหลังทำงานกลับมาอีกก็จะมาหมุนอีกสามรอบโอ้โหศรัทธากันจริงๆทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ชาวทิเบตเนี่ยเขามีการสวดมนต์ที่เรียกว่ามนตราซึ่งก็เป็นคาถาอย่างหนึ่งนะคะเพื่อทำความเคารพพระพุทธเจ้าของเขานะคะแต่ละพระองค์ซึ่งก็มีมากมายหลายองค์นะคะแล้วก็หลายคาถาทีเดียวตามความเชื่อที่ว่าพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่มากมายนับไม่ถ้วนทีเดียวนะคะ การภาวนามนตราของพวกเขาก็คือเขาเชื่อกันว่าปลดเปลื้องความทุกข์ด้วยการกราบแบบอัสดางคประดิษฐ์คือทำให้ร่างกายทั้งแปดส่วนได้สัมผัสพื้นมือทั้งสองหัวเข่าทั้งสองเท้าทั้งสองหน้าผากและลำตัวจรดพื้นดินเพื่อที่เป็นการทำสมาธิแหละค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อร่างกายทุกส่วนสัมผัสกับพื้นดินนะคะเราก็จะได้สลายบาปบุญกันไปด้วยกันเลยนะคะนั่นก็เป็นความเชื่อกันไปนะคะชาวทิเบตยังเชื่ออีกนะคะคุณผู้ชมคะว่ายิ่งกราบเยอะจะได้ยิ่งบุญกันมากขึ้นเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ช่วยทำให้จิตใจและก็สมาธิของเขาเนี่ยมั่นคงนะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตในปัจจุบันเขาจะดีขึ้นช่วยเขาปล่อยวางช่วยเขายอมรับในการเปลี่ยนแปลงได้เขาก็จะรู้สึกว่าการปล่อยวางในอนาคตและอดีตนั้นขึ้นอยู่กับปัจจุบันนั่นเองล่ะค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งติดกับบันไดทางขึ้นทางนี้แหละค่ะก็มีวิหารค่ะห้องเล็กๆโดยมีกงล้อภาวนาอีกเช่นเคยนะคะแต่อันนี้อันใหญ่หน่อยคุณผู้ชมคะอยู่ตรงกลางเลยเพื่อให้ผู้ที่ศรัทธาก็ได้มาหมุนวงมนตรานี้อีกครั้งหนึ่ง